ชื่อสวนเย็นเซนะเซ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 
เย็นเซ เดี๋ยวตกจริง
There's no way that you make it. And maybe you could fake it,
สวนเย็นเซ
but you're never gonna make it.
นะครับ นู่นนะข้างบน
Are you just gonna take that?
ฝนตก
Make them take it all back.
มีนกยูงด้วยเหรอ
Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
เขาบอกให้ทางเข้าตรงนี้นะ ต้องนั่งรถกอล์ฟหรือเปล่า
จริง
ขับให้นั่งเปล่า
ก็มีกอบอะ
โอ้ดูที่เขาสวยงาม
แม่ลืมรองเท้าแม่นะ
รถกอล์ฟเขาโฟร์วิวด้วย
ต้องจอดรถนี่เท่านั้นใช่ปะ
ต้องมาถาม ลงชื่อวัดไข้ก่อนนะครับ ล้างมือด้วย
จ้า
ลงชื่อให้หน่อย
แม่วัดไข้ก่อน
โซ่อยู่นะ
วัดแล้วจ้ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ครับ คนละ20 บาท
ละ20 บาทนะครับ
คน40ครับ
โอ้
อาเทนถือหน่อยแบงค์ร้อย ให้พี่เขาหน่อย
ต้องล้างมืออีกครั้ง
<laughs>
ต้องล้างมืออีกครั้งหนึ่ง
ครับตังทอนครับ
แบงค์ทอนด้วย
รับตังทอน
รับแบงค์ทอนก่อน
ครับ
มา
มีบัตรนี่ด้วย
ถือบัตรให้หน่อย
อ๋อ
ถือบัตรไม่เป็นไร
แต่มันก็โดนนะ
ระแวงด้วย
นั่งรถของแม่ดีกว่า
นี่เดี๋ยวรอรถกอล์ฟมาเนาะเนี่ยรถกอล์ฟกำลังมาแล้ว นั่งรอเร็วเด็กๆมาเร็ว รอ มา นี่เปิดทุกวันปะครับ ทุกวันเนาะนี่วันธรรมดานะ ก็เปิด
โอ้นี่ที่มาของสวนเย็นเซเนี่ย
เย็นแล้วก็เซเลย
ใช่ไหนเซไงพี่เทน
เซไงเซไง
ลมแรงมากเลย
โอ้ยเจอตีนเลย เจไม่เจอตีนน้องเลยดูดิ เอ้ยน้อง
จะการเลยแม่ เอารองเท้าแก้ว
ขึ้นเลยครับนั่ง หรือเปล่ามันน่าไม่ได้
คนเดียวนี่แหละ
ไปนั่งคนเดียวไม่ได้ลูก
ชิว
ชิว ชิวชิว
มาจ้า
นั่งเลยเหรอ เขาขับช้า
Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south. Never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna
วิวสวย
โอ้ วิวสวย
โอ้วิวสวย
Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
ต้องมีอย่างนั้น
เดี๋ยวถ้าจะลงเดี๋ยวเคาะระฆังนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลย
นี่ละคัง
แต่เรามาตอนเที่ยงนะมันก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ไม่เป็นไรแต่ลมเย็นดูไปดูข้างในกันว่ามีอะไรมั่ง
ก็ใช่ลม ไป
อะไร นี่จะบอกว่าขากลับมาใคร จะลงนะให้เคาะ ระฆังนะ
กุ้งเก้งกุ้งเก้ง
เป้งเป้งสองครั้ง
เพื่อเรียกถ้าเกินสองครั้งล่ะ
ไม่มา
อ๋อ <laughs>
<laughs>
โอเครู้กัน
นี่
นี่นะคะ
รถกอล์ฟนะรถกอล์ฟ โอ้ดูเด็กไปเดินในสวนแล้ว เอ้ยหมี
เขาบอกว่ามีชากุหลาบชากุหลาบที่นี่ต้องชิมชากุหลาบใช่ไหม
สวยพ่อ
กินอะไรดี กินอะไรดี
ลูกว่ามีชากุหลาบใช่ไหม
ชากุหลาบใช่ไหมนี่นะ
พ่ออยากเอาชาเย็น
ไปส่องมา
พี่เรียนเอาอะไร
ไข่มุก
ชาไข่มุกไม่มี
มีค่ะ
เอามีเหรอ
มีด้วย
เอาเด็กอยากกินชาไข่มุก
ชาเย็นไข่มุก
ชานมไม่ใช่เหรอ
ชาเย็นไข่มุก
ชาเย็น
เอาชาเย็นไข่มุกมีเหรอ
มีเหมือนกัน
เอาไป
พ่อ
มีขนมด้วย
ได้
ขอดูเมนูแป๊บ
มีนกยูงด้วยเหรอครับ
กุหลาบยูสุจัดมาจ้า
อยู่ที่บ้านจ้า
นกยุงอยู่ไหนอ่ะ
นี่ นกยูงมายุงที่กินเลือดอ่ะ
นกยุง
เมนู พ่อเอาอะไรคะ
ไม่ใช่ยุงที่กินเลือดหน่อย พ่อ
กาแฟกินไปแล้วอ่ะ
แล้วไหนนกยุงอ่ะไม่เห็นมีนกยุงสักตัวหนึ่งเลย
ไม่สั่งอะไร
คือเป็น
มาเดินวนรอบก่อนเร็ว อ๋อห้องน้ำก็มีนะตรงนี้
อืมอยู่บนเขาเรียกว่าอยู่บนเนิน
อยู่บนเนินเขา
เห็นวิวเลยนะคะ 360 องศาเลย
โอ้นู่นเห็นอ่างเก็บน้ำเลยนะอ่างเก็บน้ำ
นี
โอ้วิวสวยมากเลย
่ ว้า
โอ้ลมเย็นมากเลย
ว
มันชื่อสวนเย็นเซนะเซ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 
เย็นเซ่ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกจริง ตกคู่
โอ้นู่น มองฝั่งนู้นนี่เห็นอ่างเก็บน้ำประแสเลยนะเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกัน
นู้ น
นู่นอ่ะ
ไกลๆนู้น เลยนะ
มาเด็กไปอยู่ฝั่งนู้นกันเร็ว ไปดูที่นั่งกัน
นี่พาไปเดินรอบๆอันนี้คือที่นั่งด้านนอกนะคะ
ถ้ามาวันเสาร์ต้องมาเช้าๆหน่อย
เขากินชาเย็นได้ไหม
มาวันธรรมดามันดีอย่างนี้
ใช่ไม่มีคนคนน้อย
นี่เมื่อกี้ที่เป็น
ตรงนู้นก็น่านั่ง
แม่น้ำประแสอะไรนะ
อ่างเก็บน้ำประแส
อ่างเก็บน้ำประแส นู่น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 
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was and I'm feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You summer, now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be your bed. Why you always in the
เดี๋ยวเราก็จะกลับไปแล้วนะ เดี๋ยวไป จุดรอรถแล้วก็ไปสั่นกระดิ่ง2ทีเรียกรถ ไปเร็วเด็ก ไปดูดิ2ทีนะ เขาบอกว่าถ้าเกิน2ทีแปลว่าเคาะเล่นนะ
เคาะเล่น
อย่าเกินนะ2ที
เล่นก่อนแล้วกันนะ
ไม่ได้ เดี๋ยวเขาขึ้นมากระทืบเด็กเลยนะ นี่เขาบอกเคาะเรียกรถ ดึง อีกนิดนึงพอ
เราก็นึกว่าเราอยู่ในวัดกันเลยทีเดียว นี่นั่งรอรถนะคะ
วิวสวยมากเลย ดูเขา
ยังวองวองวองอยู่เลย
นั่งได้รอบเลยนะ ถ้าได้เครื่องดื่มแล้วอ่ะ นั่งตรงไหนก็ได้ ประมาณเนี่ย รอบเลย มุม 360เลยนะ เลือกที่นั่งได้เลย
จะเลือกว่าจะมองเป็น
อยากได้มุมไหนมุมถนนมุม
มุมอ่างเก็บน้ำมุมถนน
ทิวเขาไกลๆ โอ้โห
ไปลง
รอบเลยตอนนี้เราอยู่แบบล้อมรอบ
สวย
อันนี้จะเป็นมุมเขา ในกล้องอาจไม่สวยหัวเห็นตาเห็นนะ
รถมาแล้วพ่อ
ต้องลองมา ต้องลองมา ลมนี่เย็นจริงๆ เย็นเซจริงๆ เย็นตลอด มีลมพัดตลอดเลยนะคะ
ดูผม เนี่ย
รถมาแล้ว
รถมาแล้วจ้า พร้อมกับลูกค้าใหม่ ไป เรากลับกันได้จ้า ขึ้นรถ
สั่นกระดิ่งเสร็จแล้วแป๊บนึงรถก็มาเลยนะ เพราะนั่งฝั่งนี้มา
รถเขาเรียกว่ารถวาร์ปมา
ฮึบไม่ได้
ติด
ด้านหลังง่ายกว่า
นั่งหลังก็ได้ค่ะนั่งหลัง
ด้านหลังง่ายกว่าฮึบยา
<laughs> ติด นี่นะ
นี่นะครับ
ขึ้นรถกลับกันแล้วจ้า
กลับแล้วกลับแล้ว กลับแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้มาใหม่เนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดูวิวดูวิวสวยวิวสวย
โอ้นี่จุดถ่ายรูปอีกนี่หว่า
โอ้ต้นตาลนะ
นี่ถ่ายรูป
เข้ามา โอ้ไม่โดนแดดนิดหน่อย อ้าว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 
กลับแล้วกลับแล้ว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปเที่ยวคาเฟ่ไหน ตามไปดูนะ วันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ